อืม
ให้เพื่อไม่ให้เจ๊ง
เพื่อให้มีความเสี่ยงกับการธุรทำธุรกิจผิดพลาดค่ะบุ้ง
อ๋อเขาเรียก เอาเพราะๆหน่อยเพื่อให้มีความเสี่ยงน้อยที่สุด
อย่าพูดคำนั้นมันเป็นคำ
ใช่ไหมคะ <laughs> มันไม่ดีใช่ไหมคะยังไม่ทันเริ่มเลย
อ่าเพราะว่าเศรษฐศาสตร์เราเราบอกว่าเราเราเน้นเรื่องของการจัดสรรใช่ไหมแล้วก็มองโลกในแง่ดีเพราะฉะนั้นคำไม่ดีเราจะไม่ใช้
อืม ค่ะ โอเค
อืม
เดี๋ยวถ้าน้องจะทำน้องจะมาปรึกษาแล้วกัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ต่อจากนี้บุ้งมีเวลาไหมเนื่องจากว่าพี่นัดเจ้าของธุรกิจ
อืม
ไม่ว่างได้ยังไงคะต้องไป
ต้องไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือธุรกิจเนี้ย
อืม
อาจจะเป็นธุรกิจที่เป็นตัวอย่างที่จะให้บุ้งอะ
ได้เข้าใจขึ้น
ลอง ลองลองฟังดูแล้วลองเอามาปรับใช้ถึงแม้ว่ามันจะแตกต่างจากธุรกิจเสื้อผ้านะ
อืม ค่ะ
อืม
คือธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจบริการซึ่งมันต่างจากบุ้งอยู่
อืม
เมื่อกี้ที่บุ้งถามไง
แล้ว โดยธรรมชาติของตัว
ผลิตภัณฑ์
สินค้า
ผลิตภัณฑ์
อืมอันนั้นคือการบริการแต่ของ
ใช่
อันนั้น
เราคือเป็นสิ่งของมา
สินค้าก็จะเป็น
ใช
เลย
อย่างเงี้ยจับต้องได้เลยแต่
่ จับ
ค่ะ
บริการบางทีมันต้องสัมผัส
ต้องได้เลย
อ
ด้วย
ใช่
ความรู้สึกที่เราได้รับ
ืม
คือถ้าเป็นบริการเนี่ย
ด้วย อืม
ตัวของสินค้ามันไม่มีตัวตน
ค่ะ
ใช่ไหมดูฟังแล้วเนี่ยมันจะยากกว่านะยากที่จะบริหารจัดการแล้วก็คนที่จะมาให้ข้อมูลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ
มีประสบการณ์
มีประสบการณ์
โอ้โห
นะคะ
นี่ต้องต้องมีเกริ่นกันบ้างแล้วล่ะค่ะว่าเรากำลังจะไปที่ไหนเดี๋ยวนั่งรถไปนี่ช่วยเล่า
เออ
อ่ะพี่จิ๊บช่วยช่วยบอกก่อน
เบื้องต้นให้หนูฟังด้วยละกัน
ที่นัดที่นัดไว้
อ๋อ
ช่วยน้องหน่อย
ก็วัดเอ่อนัดท่านพ่อหลวงพรหมินทร์ไว้ ก็ท่านก็ได้ทำธุรกิจบริการในเรื่องของโฮมสเตย์นะคะ
ค่ะ อืม
เป็นธุรกิจที่ คือจริงๆเนี่ยเวลาเราทำธุรกิจ พี่ก็อยากให้บุ้งมองธุรกิจที่เป็นผู้ให้ระดับหนึ่งนะ ว่าเวลาเราทำการค้าเนี่ยเอ่อเป้าประสงค์หลักของเราเนี่ยคงอยากจะสร้างสินค้าและบริการที่ตอบสนองคนให้เขามีความสุขด้วยคุณค่าที่แท้จริง เหมือนแจ็คหม่าเวลาแจ็คหม่าทำธุรกิจไอ้อาลีบาบาอาลีบาบาคนจีนเนี่ยที่ทำเว็บไซต์อาลีบาบาเขาจะรู้สึกว่าเขาอยากทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยสร้างให้คนจีนเนี่ยมีมีงานทำ
แจ็คหม่าคือใคร
อ
แล้วก็อยากืทำให้แบบทุกคนได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นคือเริ่มต้นของการทำธุรกิจเนี่ยข้างในลึกๆนักธุรกิจทุกคนควรจะเริ่มจากการเป็นผู้ให้
ม อืม
นะคะอยากอยากที่จะทำสินค้าและบริการให้เกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งซึ่งพ่อหลวงพรหมินทร์เนี่ยก็จะใช้หลักการนั้นนะคะก็คือ อยากเริ่มต้นทำธุรกิจโดยใช้ทุนน่ะเนาะ
ค่ะ
ที่หมู่บ้านเนี้ยมีอยู่นะคะ ชื่อหมู่บ้านแม่คำปอง
โอ้โหแค่ชื่อก็น่าไปแล้วค่ะเพราะได้ยิน
น่าไปแล้วใช่ไหม
ใกล้ๆใกล้ๆ
มาบ่อยมาก
เออแล้วก็แต่แต่
อืม
ได้ยินมาบ่อยมาก
ท่านจะไม่อยากว่าเอาธุรเอาเอาของที่มีอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละค่ะมาทำเพื่อให้เพื่อให้สร้างมันมีคุณค่าอยู่แล้วใช่ไหมก็สร้างให้มันเป็นมูลค่าขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นหลักคิดตั้งแต่เริ่มต้นน่ะพี่มองว่าพ่อหลวงอ่ะใช้หลักคิดที่ถูกต้องคือหลักคิดของการทำธุรกิจและเป็นผู้ให้
อื
ไม่ได้คือส่วนใหญ่เราเราทำธุรกิจเราจะเน้นบอกว่าทำธุรกิจต้องเกิดกำไรคุณถึงเลือกที่จะทำใช่ไหมเน้นกำไรแต่แต่เราอยากสอนเด็กในยุคสมัยนี้นะคะว่ากำไรเป็นส่วนหนึ่งแหละแต่คุณควรจะเริ่มคิดของการเป็นผู้ให้แล้วมันจะมาเองนะคะเพราะนั้นถ้าเริ่มต้นดีทุกอย่างก็จะต้องออกมาดีเพราะนั้นพ่อหลวงพรหมินทร์เนี่ยจะเป็นตัวอย่างของการทำธุรกิจเชิงบริการที่อยากจะให้คนในหมู่บ้านเนี่ยนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีจากสิ่งที่เขามีอยู่แล้วก็เห็นความเป็นศักดิ์ศรีของตัวเองทำศักดิ์ศรีของตัวเองให้คนในหมู่บ้านรู้สึกเพราะว่าเดี๋ยวถ้าบุ้งไปฟังแล้วเนี่ยเออคนในหมู่บ้านของพ่อหลวงพรหมินทร์เนี่ยเอ่อตอนแรกอาจจะไม่ไม่ค่อยมั่นใจอะไรเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องไปติดตามดูอ่ะ
ม อืม เริ่มอยากเจอตัวจริงแล้วค่ะ
อ่าแต่ว่าทีนี้มันจะเกี่ยว
แต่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 ก่อนไปนะ
อืมต้องรู้อะไรนิดนึงให้อาจารย์แนนบรีฟนิดนึง
อาจจะต้อง อาจจะต้อง อ่าทำความเข้าใจกับบุ้งก่อน
แต่ว่าท่านพ่อหลวงพรหมินทร์นะคะตอนนี้ปัจจุบันท่านก็เปลี่ยนชื่อเป็นท่านธีรเมธเนาะแต่ว่าเดิมทีที่ท่านเริ่มตั้งเอ่อเริ่มทำเนี่ยท่านใช้ชื่อว่าท่านพ่อหลวงพรหมินทร์อ่าเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดเนาะแต่อาจารย์แนนพอจะให้พื้นฐานอะไรกับบุ้งในทางเศรษฐศาสตร์ก่อนไหมว่าในพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ที่มีอยู่ในทางทฤษฎีใช่ไหมคะแล้วเราไปดูหน้างานที่ท่านพ่อหลวงดำเนินการธุรกิจบุ้งก็จะได้ประยุกต์ใช้เห็นหลักการเห็น
อืม ค่ะ อืม
concept ใช่ไหมเสร็จแล้วอาจจะได้ไปทำธุรกิจของตัวเองได้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ค่ะก็เอ่อตอนแรกที่คุยกับบุ้งไปเอ่อในเรื่องของความต้องการหรือว่า
อืม
demand เนี่ยตัวสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าที่จับต้องได้แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะไปดูเนี่ยมันซับซ้อนยิ่งกว่าสิ่งที่จับจับต้องได้เพราะว่าอาจารย์จิ๊บ
อืม
มันรู้สึก
เนี่ย พูดในในเชิงมูลค่าด้วยอ่าคุณค่าไม่ใช่มูลค่าอ่าคุณค่าที่เกิดขึ้นจากการสร้างธุรกิจนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะวัดความต้องการหรือว่าวัด
คุณค่าคุณค่า
demand เนี่ยคือก็ทำยากอีกระดับหนึ่ง
ใช่
อย่างความต้องการซื้อของผู้บริโภคโดยทั่วไปเนี่ยเราก็นับจำนวนสินค้าใช่ไหมคะที่ผู้บริโภคตัดสินใจที่จะซื้อแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของการท่องเที่ยว
อืมใช่ค่ะ อืม นั่นน่ะสิ
แต่ก็น่าสนใจนะ
ใช่
แล้ว demand จะวัดจากอะไร
ทำแล้วสำเร็จด้วย
นั่นน่ะสิคะ
demand ของการท่องเที่ยว คือมันจะยากยิ่งขึ้น
นั่นน่ะสิคะ
นะคะว่า
แต่เขาเข้าใจไม่ยากหรอก
อ่า
อาจารย์เน้นอธิบายหน่อย
โดยปกติเนี่ย demand ของการท่องเที่ยวนะคะก็จะวัดจากรายได้ของนักท่องเที่ยว
อื
อ่า
ม
มันจะไม่ใช่แบบเอ๊ะจะไปซื้ออะไรล่ะมันไม่ได้เป็นตัวสินค้านี่
อืม
ถูกไหมคะ
เงินที่ไหลเข้ามากับ
อ่า
อืม
การใช้บริการครั้งนี้
อาจจะวัดจากรายได้ของนักท่องเที่ยว
ค่ะ
นะคะหรืออาจจะวัดจากจำนวนวันที่นักท่องเที่ยวตัดสินใจที่จะอยู่ณตรงนั้น
ค่ะ
นะคะซึ่งแต่ละพื้นที่ท่องเที่ยวก็จะมีปัจจัยที่แตกต่างกันออกไปถ้าเป็นท่องเที่ยวเชิงโฮมสเตย์ที่เป็นแบบเชิงธรรมชาติก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งอาจจะเป็นในส่วนของอ่ารายได้ที่เกิดจากการขายสินค้าพวกภูมิปัญญาพื้นบ้านอะไรแบบเนี้ยืนะคะก็คือเราคงจะต้องไปไปฟังพ่อหลวงก่อนว่าธุรกิจหรือว่าบริการที่เขาทำอ่ะมีอะไรบ้าง
อ ม
อืม
นะคะถึงจะค้นหาความต้องการของผู้บริโภคืได้
อ ม
อืม
น่าสนใจค่ะ
ส่วน
อืม
อุปทานของการท่องเที่ยว
ค่ะ
เออดูอุปทานบ้างเนาะ
อ่าถ้าเป็นอุปทานของการท่องเที่ยวก็จะต้องดูว่าผู้ผลิตหรือผู้ให้บริการการท่องเที่ยวอ่ะมีใครบ้างเท่าที่พี่ทราบพื้นที่หมู่บ้านเนี่ยเขาทำเป็นเครือข่ายเพราะฉะนั้นความน่าสนใจของธุรกิจเนี้ยก็คือเขาจะเน้นการสร้างเครือข่ายนะคะแล้วก็เหมือนมีผู้ผลิตหลายรายแล้วก็ตกลงที่จะจัดการร่วมกัน
อืม อืมจับมือกันเลยที่จะทำไปพร้อมๆกันอย่างนี้
ซึ่งแตกต่างอ่าใช่ คือมีเจ้าของโฮมสเตย์หลายที่แล้วก็มาจับมือคือบางเจ้าของเนี่ยอาจจะทำธุรกิจหนึ่งที่เอื้ออีกธุรกิจหนึ่งนะคะเช่นอาอาจจะมีเจ้าของร้านนวดนะคะจับมือกับเจ้าของที่พัก
อืม ค่ะ
นะคะหรือเจ้าของร้านอาหาร
อืม
อืม
แบบเนี้ยก็อาจจะต้องเข้าไปดู
ก็คือถ้ามาพักแล้วถ้าเกิดว่าอยากทานข้าวก็ไปตรงนี้
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าลูกค้า
ค่ะ
อืม
ต้องการแบบอยากจะนวดผ่อนคลายก็ไปตรงนี้
นี่อุปทานตรงมันคืออะไรอ่ะอุปทานโดยตรงของโฮมสเตย์ก็คือตัวบ้านโฮมสเตย์อะเนาะ
อืม อื
อ่า
คือที่พักอย่างเดียว
ม
ที่พักเนี่ยคือตัวอุปทานที่แท้จริงในเรื่องโฮมสเตย์
เนี่ย
ค่ะ
ก็ที่พักอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ว่าดึงดูดนะคะ
อ่ามันจะไม่ดึงดูดละ
อาจจะต้องอ่าอ่าดูพฤติกรรมการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวด้วยว่าเวลาเขาไปเที่ยวเนี่ยคือเขาไปแค่วันเดียวแล้วกลับหรือว่าเขานิยมที่จะพัก
เออ อืม นอนค้างหลายวัน
แล้วต้องเก็บข้อมูลไปกระทั่งว่าเขาพักกี่วันเพื่อที่จะเอาไปทำอะไรออกแบบแผนการท่องเที่ยว
อืม
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบุ้งอาจจะต้องถามเขานิดนึงด้วยนะคะว่าเอ๊ะ จุดหมายหลักของนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องการไปเที่ยวที่นี่อย่างเดียวหรือว่ามันเป็นทางผ่าน
อืม
หรือใช้เวลาไปที่นั่นที่นี่เท่าไหร่ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะสามารถนำมามาวิเคราะห์นะคะมูลค่าของการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้น
อืม
ได้
หลายอย่างจัง
แล้วมูลค่าที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะสามารถที่จะตอบเรื่องของคุณค่าที่พี่จิ๊บบอกเมื่อกี้
อืม อืม
ค่ะ
คุณค่าที่พี่จิ๊บพูดเมื่อกี้เป็นเรื่องของความยั่งยืนที่คนในชุมชนมีความสุข
อืม
แต่ความสุขคือสิ่งแอบอ่าสิ่งเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่จับต้องไม่ได้
แต่มันรู้สึกได้
มันรู้สึกได้แต่เราบอกคนอื่นไม่ได้ว่า
เราเลยรู้สึกได้เนาะว่าเรามีความสุขอยู่เท่าไหร่ อืม
มันมันมีมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจะต้องตีค่าออกมาเป็นเชิงตัวเลข
อืม
ยกตัวอย่างเช่นรายรายได้ของคนที่นั่นน่ะเพิ่มขึ้นจากเดิมเท่าไหร่ทำให้เขาไม่ต้องออกไปทำงานในเมือง
ข้างนอก
อืม
ใช่แล้วก็
ไม่ต้องลำบาก
อืม
ดูแลหันกลับมาดูแลคนในครอบครัว
อื
อ่า
ม
ก็อากาศจะดีคล้ายๆที่นี่แหละแต่เราจะขึ้นไปสูงกว่าที่
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ที่พี่ให้บุ้งพักตรงนี้นะ
ค่ะ
จะขึ้นไปสูงอีกประมาณหกกิโลเมตร
อื
อืม
ม
ต้องติดตาม
ดีค่ะ
ต้องติดตามโอเค
ไปเลยไหมคะ ไปเลยแล้วกัน
พร้อมพร้อมหรือยัง
น้องพร้อมมากเดี๋ยวไปเอากระเป๋าแป๊บหนึ่ง
แต่ก่อนพร้อมนี่สรุปนิดนึงว่าหลักการที่ต้องรู้มันมีเรื่องของอุปสงค์
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรื่องของอุปทานใช่ไหมถ้าถ้าเป็นตัวอย่างของเอ่อพ่อหลวงธีรเมธนะคะคุณธีรเมธที่เปลี่ยนชื่อเนี่ยเนาะก็จะมีเรื่องของอุปสงค์ก็คือความจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาใช่ไหมคะกับอุปทานก็คือเรื่องของโฮมสเตย์แต่อย่างไร
ฮะ ใช่
เครือข่าย
ก็ตามบุ้งจะเห็นแล้วก็เป็นเครือข่ายและบุ้งก็จะเห็นวิธีการบริหารจัดการในการทำธุรกิจ
ค่ะ
อืม
ว่าเราไม่ใช่รู้แค่อุปสงค์อุปทานนะแต่ว่าในเชิงการทำธุรกิจสิ่งที่จะต้องรู้เพิ่มเติมจากประสบการณ์ที่ท่านมีเนี่ยคืออะไร
อืม
เนาะก็ไปติดตามตอนต่อไป
อันนี้ฟังหลักการไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวไปเจอตัวจริงเลยดีกว่าจะได้เล่าและเห็นบรรยากาศไปพร้อมๆกันใช่ไหมคะ
อ่า โอเค
แม่กำปองใฝ่ฝันมากเห็นในอินเทอร์เน็ตมาเยอะมากค่ะ
สวยค่ะในอินเทอร์เน็ตอืม
ไปเลยไหมคะ
ไปเลยป่ะ
ไปเลยแล้วกันนะคะโอเคค่ะเดี๋ยว
ค่ะ